โอมชานติ กลับคืนสู่แหล่ง อยู่ในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพระเจ้า นิ่ง ว่าง เงียบ เพื่อเคลื่อนไปในทุกการกระทำ เพื่องานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด เพื่อที่จะเห็นความต่างอย่างชัดเจน ระหว่างสภาพที่เป็นเป้าหมาย กับสภาวะที่กำลังเกิดขึ้น เพียงด้วยพลังของความบริสุทธิ์สัจจะ เราจึงกลับมามีชัยชนะต่อความปั่นป่วน อยู่เหนือการควงหมุนของมายา และเต็มไปด้วยพลัง เพื่อการสร้างบัญชีบุญ สะสางบัญชีบาป และด้วยวิธีการและหนทางที่พิเศษสุดนี้ ที่เราจะเข้าใกล้เป้าหมายในทุกวินาที โอมชานติ